แนช ไวส์ลี่ เกิดมาในครอบครัวที่ค่อนข้างรวยในระดับหนึ่ง เรียกได้ว่าเกิดมามีแทบทุกอย่างที่ต้องการ ไม่ว่าอยากจะได้อะไร ก็สามารถขอได้ตลอด ซึ่งใครก็ตามที่ได้เห็นการใช้ชีวิตของแนชแบบนี้ ก็คงจะคิดว่าแนชคงจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แต่ทว่า ชีวิตวัยเด็กของแนชไม่ได้สวยงามอย่างที่ใครคิด แนช
โอ้ย
ได้ถูกพ่อแม่ตัวเอง
กลับไปอ่านหนังสือก็ได้ครับ
เลี้ยงดูแบบคาดหวังไว้สูง ไม่ว่าจะทั้งเรื่องการเรียน
ไม่อยากอ่านหนังสือแล้ว
หรือแม้กระทั่งเรื่องการฝึกใช้พลังเวท
เฮ้ยเฮ้ยครูเป็นไรไหม เฮ
และยังต้องถูกดูตัว
้ นี่ผู้หญิงเราต้องแต่งงานด้วยเหรอเนี่ย
เพื่อไปแต่งงานกับผู้หญิง ที่ฐานะรวยกว่าบ้านตัวเอง เพื่อยกระดับของบ้านให้สูงขึ้นกว่าเดิม และไม่ใช่แค่นั้น แนชยังต้องถูกกลั่นแกล้ง
โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาไปนะ
และถูกบูลลี่อยู่บ่อยครั้ง เนื่องจากแนช
ทำไมต้องแกล้งเราด้วยอ่ะ
เป็นคนที่ไม่ค่อยสู้คนสักเท่าไหร่ เขาถูกแกล้ง วันแล้ววันเล่า อยู่เกือบทุกวัน จนเมื่อเวลาผ่านไปนานเข้า แนชก็ยังคงถูกบูลลี่อยู่อย่างนั้น แต่คราวนี้กลับไม่เหมือนทุกที ความโกรธที่ถูกสะสมมา ก็เริ่มที่จะเก็บไว้ไม่อยู่ จนถึงจุดที่เขาทนไม่ไหว และแล้วพลังที่แปลกประหลาดก็ถูกปล่อยออกมาจากตัวเขา
เออ
แนชตกใจมากเพราะไม่รู้ว่าตัวเองนั้นได้ทำอะไรลงไป
มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมพวกนี้ล้มอยู่ เอออ้า
หลังจากที่เขาได้ศึกษาพลังของตน แนชจึงตระหนักได้ว่าพลังของเขามาจากสายเลือดของครอบครัว หลังจากที่ได้รับรู้แล้ว เขาก็เลยตัดสินใจที่จะหนีออกจากบ้าน เพื่อที่จะไปฝึกฝน
งั้นฉันไปก่อนนะเจ้าเหมียว
และควบคุมพลังให้คล่อง
ดูแลตัวเองด้วยล่ะ
ซึ่งสถานที่ที่เหมาะนั้นก็คงจะเป็นที่ไหนไปไม่ได้ นอกจากโรงเรียนที่มีชื่อว่า Friendscraft Mysterious High School